กลับมาติดตามช่วงสุดท้ายของรายการนะ
ค่ะ
คุณผู้ชมใจเย็นๆนิดนึงบางคอมเมนต์ใน Facebook ความเห็นค่อนข้างรุนแรงขออนุญาตดำเนินการนะครับ
ฮะ ฮะ
ใจเย็นๆกันหน่อย
เรื่องอะไรอะ เขาร้อนแรงเรื่องอะไรอะคุณโก้
ก็ไม่พอใจบางเรื่องแล้วก็ตำหนิเรื่องของกองทัพเรื่องของสสขออภัยขอเป็นคำความเห็นที่สุภาพดีกว่านะครับ
อ๋อ ๆ
มาดูเรื่องของนายกลงพื้นที่ภูเก็ตกันสักนิดนึงนะก็เดินทางไปถึงเมื่อ สิบสามนาฬิกาเมื่อวานนี้มีทางท่านผู้ว่าเนี่ยคุณณรงค์วุ่นซิ้ว ให้การต้อนรับรวมไปถึงนักการเมืองในพื้นที่ภาคใต้นะครับเจ้าตัวเนี่ยก็ขอขอบคุณในการต้อนรับระบุว่าจำได้ทุกคนจำหน้าได้ให้กำลังใจสู้เขาได้อยู่แต่ก็แข่งกับเขาให้ได้ก็แล้วกันจากนั้นเนี่ยก็แวะทักทายให้กำลังใจนักท่องเที่ยวเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานที่ท่าอากาศยานภูเก็ตนะครับหลังได้รายงานว่ามีนักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นมาหลายเที่ยวบิน สองถึงสามพัน คนก็ขอให้ดูแลอำนวยความสะดวกให้ได้ดีนะจากนั้นเดินทางต่อด้วยรถยนต์จากสนามบินไปยังโรงเรียนพุทธมงคลนิมิตรตำบลรัศดาที่อำเภอเมืองภูเก็ตรับฟังการจัดการศึกษาแบบมีส่วนร่วมว่าด้วยความร่วมมือพัฒนาการศึกษาอย่างยั่งยืน เอาเลขทะเบียนรถนายกกันหน่อยได้ยินว่าหมดแผงไปแล้วนะครับ เก้าแปดเก้าแปด ก็ไก่มอมาเก้าแปดเก้าแปดทะเบียนภูเก็ตนะ
เคยออกบ้างไหมหลังๆเนี่ย ได้ข่าวไม่ค่อยออกนี่
ก็ล่าสุดไปออกทะเบียนรถคุณชัชชาติไง
พักโบกล่อม
<laughs> จ้ะ อ่ะจากนั้นช่วงบ่ายสามเนี่ยไปที่โรงแรมบียอนรีสอร์ทกะตะตำบลกะรนที่อำเภอเมืองภูเก็ตนะครับไปเป็นประธานในพิธีเปิดการสัมมนากำหนดยุทธศาสตร์การท่องเที่ยวประเทศไทยนะก็มีทั้งท่านผู้ว่าแล้วก็ทางประธานสภาอุตสาหกรรมแห่ง
ค่ะ
ของอุตสาหกรรมท่องเที่ยวภูเก็ตแล้วก็ผู้ว่าการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเนี่ยให้การต้อนรับนะครับภายในงานสัมมนานายกสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวภูเก็ตก็กล่าวขอบคุณรัฐบาลที่แก้ไขสถานการณ์โควิด สิบเก้า จนได้รับเสียงชื่นชมจากนานาชาติมีการขับเคลื่อนโครงการภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ขับเคลื่อนการท่องเที่ยวของประเทศไทยได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีนะรวมไปถึงเรื่องของโครงการเราเที่ยวด้วยกันเฟสสี่ด้วยจากนั้นนายกก็ปาฐกถาพิเศษเรื่องยุทธศาสตร์การยกระดับการท่องเที่ยวไทยสู่การท่องเที่ยวคุณภาพที่ยั่งยืน ก็พูดหลายเรื่องพูดถึงเรื่องของการท่องเที่ยวพูดถึงเรื่องการที่ทำงานเป็นนายกแล้วก็บางช่วงมีการเปิดใจด้วยนะค่อนข้างยาวสรุปสรุปบางช่วงบางตอนให้ฟังแล้วกัน ก็ระบุนะครับว่าประเทศเราเนี่ยจำเป็นต้องสืบสานรักษาต่อยอดในทุกเรื่องเรามีของดีมีเอกลักษณ์มีอัตลักษณ์วัฒนธรรมประเพณีและอย่าลืมรอยยิ้มของพวกเราถือเป็นสิ่งสำคัญใครๆก็รัก นายกอาจจะยิ้มน้อยหน้าตาดุมากเพราะคุ้นเคยกับชีวิตที่ค่อนข้างเครียดและเจอกับปัญหามาตลอดแต่มาเจอกับพวกเราวันนี้ขอยิ้มและยินดีกับทุกคนที่การตัดสินใจของรัฐบาลไม่ผิดในการเลือกภูเก็ตเป็นจังหวัดนำร่องท่องเที่ยวยอมรับว่าเป็นการตัดสินใจที่ยากแพทย์ก็เป็นห่วงเห็นใจด้านสาธารณสุขที่มีความกังวลแต่ทั้งหมดเป็นความร่วมมือร่วมใจคนทั้งประเทศที่ตนกล้าตัดสินใจถึงวันนี้ก็จะตัดสินใจต่อลงมาถึงภูเก็ตเห็นรอยยิ้มผู้ว่าแล้วก็ทุกคนได้รับคำตอบว่านักท่องเที่ยวมากขึ้นมีรายงานเข้ามาตนก็อ่านจนตาแฉะที่ผ่านมารับฟังปัญหาทุกเรื่องกว่า ยี่สิบ กระทรวง ไม่มีใครแก้ปัญหาได้เพียงลำพังนะถ้าดีท่านเอาไปเลยถ้าไม่ดีผมขอรับผิดเอง ระหว่างนั้นก็มีเสียงตะโกนลุงตู่สู้ๆนะครับนายกก็เลยบอกว่าผมสู้มาตลอดสู้จากวันนั้นถึงวันนี้เมื่อสักครู่นั่งอยู่ในห้องรัฐมนตรีแรงงานเห็นทะเลภูเก็ตอยากลงน้ำ บอกความจริงแปดปีไม่เคยเหยียบน้ำทะเลแทนที่แต่ก่อนไปทุกที่ลงน้ำอย่างอิสระเสรีแต่วันนี้ไปไหนไม่ได้จะด้วยอะไรก็แล้วแต่ไม่ได้โกรธใครทั้งสิ้นแต่ผมไม่ต้องการให้เป็นภาระของใครและไม่อยากให้มีสิ่งที่เป็นปัญหากับผมผมคิดถึงทะเลคิดถึงทะเลใสๆมองหน้าต่างออกไปโอ้โหประเทศไทยภูมิใจที่ได้เกิดมาเป็นคนไทยนะ บอกด้วยว่าความจริงไม่ได้ดุหน้าผมเป็นอย่างนี้บางทีกำลังคิดแต่คนเราจะให้ยิ้มทั้งวันได้อย่างไรปัญหามีเข้ามาหลายคนถามว่าผมบ่นวันนี้การท่องเที่ยวตัวเลขเริ่มดีขึ้นผมมั่นใจสถานการณ์การท่องเที่ยวของเราจะค่อยๆกลับสู่ภาวะปกติประเทศชาติสงบสุขระดับหนึ่งขอให้นึกถึงไทยนี่คือแผ่นดินเกิดแผ่นดินตายของพวกเราเราทำการท่องเที่ยวที่มีความรับผิดชอบไม่ใช่หน้าที่ของรัฐบาลเพียงอย่างเดียวแต่เป็นหน้าที่ของทุกคน ที่มีส่วนเกี่ยวข้องภูเก็ตก็ต้องร่วมมือจังหวัดอื่นด้วยวันนี้การท่องเที่ยวเป็นพระเอกการลงทุนนั้นมีไม่มากนักนะครับ
ค่ะ
ในช่วงท้ายหลังจากพูดเรื่องการท่องเที่ยวเสร็จท่านนายกก็ทิ้งท้ายนะบอกว่าตนเองเป็นคนที่นึกถึงคนอื่นอยู่เสมออยากให้ทุกอย่าง วันนี้มาก็ให้หัวใจคนภูเก็ตไปหมดแล้วผมไม่เคยเป็นนายกมาก่อนอาจจะเป็นนานไปหน่อยแต่มันก็ทำทำให้งานมันเดินเพราะเรามียุทธศาสตร์ แต่ผมไม่ได้อยู่จนตายคารังเสียเมื่อไหร่ ทั้งหมดขึ้นอยู่กับประชาชนอยู่แล้วแต่ในขณะที่อยู่ก็ขอให้ช่วยกันผมพร้อมที่จะยิ้มให้กับทุกคนความจริงผมเป็นคนใจดีนะขอบคุณมากๆผมมีความตั้งใจมีความพยายามสูงแต่จะสำเร็จหรือไม่อยู่ที่เราช่วยกันครับ
มีรายงานความเคลื่อนไหวจากพลังประชารัฐค่ะ อันนี้เน้นย้ำว่าเป็นรายงานนะคะ หลังจากมีการพิจารณาร่างพรบงบปี หกหก วงเงิน สามจุดหนึ่งแปดห้า ล้านล้านบาทผ่านไปแล้วเนี่ย พลเอกประยุทธ์ พลเอกประวิตรมีการพูดคุยกันว่าท่าทีการเมืองหลังจากนี้จะเป็นยังไง ว่ากันว่าตามอันนี้รายงานข่าวนี่ย้ำสามรอบแล้วนะ พลเอกประยุทธ์จะเข้ามาทำงานการเมืองเต็มตัว จะไปสมัครเป็นสมาชิกพรรคพลังประชารัฐ จะไปเป็นหัวหน้าแทนพลเอกประวิตรด้วยนะคะแล้วให้พลเอกประวิตรเป็นประธานที่ปรึกษาพรรคแทน ซึ่งตอนนี้รอเวลาที่เหมาะสมให้พ้นสิงหาคมไปก่อน ก็คือน่าจะผ่านพ้นเรื่องของการอภิปรายไม่ไว้วางใจไปก่อนนะคะ แล้วก็รวมถึงประเด็นเรื่องของการดำรงตำแหน่ง แปด ปีด้วย นอกจากนี้ยังมีรายงานค่ะว่าพลเอกประวิตรเนี่ยไปทาบทามคุณธรรมนัส บิ๊กป้อมปฏิเสธไปแล้วรอบนึงนะ แต่ก็มีข่าวกลับมาอีกว่าไปทาบทามคุณธรรมนัสให้กลับมาร่วมงาน คุณธรรมนัสปฏิเสธทุกครั้งค่ะ บอกว่าโครงสร้างพรรคมันเปลี่ยนไปแล้ว เพราะฉะนั้นจึงไม่เห็นประโยชน์ที่จะเข้ากลับเข้ามาทำงานที่พรรคอีก อย่างไรก็ตามสัปดาห์ที่ผ่านมามีรายงานว่าเสกสกลอัฏฐาวงศ์อดีตผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำนายกรัฐมนตรี และคุณสกลทีพัทยกุลอดีตสมาชิกและเป็นกรรมการบริหารพรรคพลังประชารัฐเนี่ยไปพบลุงป้อม มีการพูดคุยกันว่าทั้งสองคนจะกลับไปเป็นสมาชิกของพรรคอีกครั้งหนึ่งหลังจากก่อนหน้านี้ทั้งสองคนลาออกไป คุณสกลทีก็ไปสมัครใช่ไหมผู้ว่ากทมมาอ่าแล้วก็คุณคุณ
อืม
คุณเสกสกลเนี่ยตอนแรกแกก็ไปตั้งพรรคแต่ท้ายที่สุดเนี่ยพอแกโดนดราม่าเรื่องของคลิปเสียงแกก็เลยลาออกจากทุกตำแหน่งเลยพรรคชื่ออะไรนะคุณโก้รวมอะไรไทยอะไร เห็นไหม
เอ่อรวมไทยสร้างชาติป่ะ
รวม รวมไทยรวมเอ่อรวมไทยสร้างชาติเนี่ยก็เลยเหมือนจะเป็นหมันไปนะคะ ว่ากันว่าทั้งสองคนจะกลับมาร่วมงานกับพลังประชารัฐอีกครั้งหนึ่งคุณเสกสกลเนี่ยไปสมัครสมาชิกแล้วด้วยคุณสันติพร้อมพัฒน์ เลขาพรรคลงนามเซ็นรับรองเข้าพรรคเรียบร้อยแล้วอืม
ครับ เอ่อมีรายงานจาก Facebook ท่านนายกเมื่อคืนด้วยนะเหมือนจะเปลี่ยนรูปแล้วลืมลืมปิดคอมเมนต์
อืมอืม หรอ
ทัวร์ลง
หรอ
เขาไปด่ากันรัวๆใจเย็นๆนิดนึงคือคือบางทีด้วยความเคารพของคุณผู้ชมแบบนี้ผมก็ไม่ชอบท่านนายกหลายเรื่องหรอกแต่บางเรื่องก็เอาจริงๆก็สงสารเหมือนกันนะ
อืม ค่ะ ค่ะ อืมอืม
แล้วเมื่อวานคือเข้าไปด่าหยาบคายกันหนักมากเลยถ้าเขาเอาเรื่องคุณก็อย่าร้องแล้วกัน
อย่าแบบกระเช้าสวย
เออ
การ์ดรู้เท่าไม่ถึงการแบบเนี้ยเห็นเขาไฟกันหลายเพจมากเลยนะคะที่ฉันค่อนข้างกังวลนะคุณโก้มันอาจจะเป็นความสะใจของกองเชียร์แต่ละฝ่ายจะถามว่ามันคือรอยร้าวไหมใช่มันคือรอยร้าวเลยนะคุณ
ใครชนะประเทศแพ้นะ
ถ้าจะไม่ให้รอยร้าวมันต้องอย่างนี้ขออนุญาตพาสมาดูเรื่องของกรรมการงบปีหกหกก่อนก็แล้วกัน
อืม ครับ
มันต้องอย่างนี้มันต้องรวมพลังกันอย่างนี้เห็นรายชื่อแต่ละคนแล้วฉันแบบไล่ที่ทะเลาะกันก่อนนะนี่คืออะไรอะ
ลิเก
โลกนี้คือละครไปฟังเพลงโลกนี้คือละครเลยค่ะคุณผู้ชม เพราะว่ารายชื่อกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาเรื่องของงบปีหกหกเขามีการประชุมกันเรียบร้อยแล้วจ้ะเลือกประธานเลือกตำแหน่งต่างๆโอ้โหคุณ happy ใช้คำว่า happy ได้ทุกพรรคได้ทุกคนได้หมดเลย ที่ประชุมมีมติให้คุณอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์รัฐมนตรีคลังเนี่ยเป็นประธานกรรมาธิการ รองประธานมียี่สิบสี่คนค่ะหนึ่งในนั้นมีคุณสันติพร้อมพัฒน์คุณวราเทพรัตนากรว่ากันว่าคุณวราเทพเป็นทุกครั้งเป็นทุกคณะแกมีความเชี่ยวชาญอ่ะคุณโก้
อืม ไม่รู้คงมีประสบการณ์เพราะว่าร่วมรัฐบาลเป็นสสอยู่ในกรรมาธิการมาหลายรอบเข้าใจอย่างนั้นนะ
คุณพูดดีมากคุณพูดดีมากเลยอะ แกเป็นหนึ่งคนที่ทำให้พลังประชารัฐอะได้สสมาเพียบเลย
อ่า ครับ
เราพูดอย่างนี้ได้ไหมคุณอนุชาคนนี้มาได้จากใดคุณกิตติรัตน์นรนองค่ะรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยคุณนิโรธสุนทรเลขาคุณสุทินคลังแสงบุญสิงห์วรินทร์ลักษณ์คนนี้คุณไหมคะพรรคเศรษฐกิจไทยค่ะ
อืม
คุณโกวิทพวงงามพรรคพลังท้องถิ่นไทยแล้วก็คุณสมชัยศรีสุทธิยากรนะคะพรรคสมาชิกพรรคเสรีรวมไทยเลขาเนี่ยมีเก้าคนด้วยกันชื่อเอาคุ้นๆหน่อยก็แล้วกันคุณจอมขวัญกลับบ้านเกาะคุณไหม
ไม่
คนนี้เป็นสสของพรรคเศรษฐกิจไทยจ้าโฆษกมีสิบคนด้วยกันค่ะคุณสันพจน์สุขศรีเมืองอ่ะคนนี้แซบอยู่นะพลังประชารัฐคุณเขตรัฐเหล่าธรรมทัศน์รวมพลังประชาชาติไทยเรื่องไกลลีกิจวัฒนะจ้ะยุทธพงศ์จรัสเสถียรอันนี้เป็นทีมโฆษกกรรมาธิการนะคุณโก้แล้วก็ขณะที่ที่ปรึกษาเนี่ยมีสิบเอ็ดคนด้วยกันเช่นคุณพิเชษฐ์เชื้อเมืองพันธ์คุณไผ่ลิก พรรคคุณธรรมนัสพรรคคุณธรรมนัส
ครับ
คุณประวินแซ่จึงพรรคเพื่อไทยสามีคุณผ่องศรีไงที่อนาคตจะย้ายไปอยู่ภูมิใจไทยที่บอกว่าทำไมเมียแกเนี่ยถึงลงมติ ให้ผ่านร่างงบประมาณปี หกหกอ่าจากนั้น สิบหกนาฬิกาประชุมกันเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วเนี่ยคุณโจ้ยุทธพงศ์ที่เป็นทีมโฆษกเนี่ยนะคะแถลงค่ะบอกว่าที่ประชุมเนี่ยมีมติแล้ว คุณอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์เป็นประธานใช่ไหมคะคุณสันติพร้อมพัฒน์เป็นรองประธานคนที่หนึ่งทำหน้าที่ประธานในที่ประชุมแทนเพราะว่าคุณอาคมเนี่ยไม่ได้มาร่วมประชุมพิจารณาการกรอบการประชุมเขาจะประชุมจันทร์ถึงศุกร์นะคะเริ่มเจ็ดมิถุนาแม้จะเริ่มประชุมเวลา เก้านาฬิกาแต่เนื่องจากเป็นการประชุมครั้งแรกที่พิจารณาเนื้อหาประกอบกับมีการประชุมครม.แล้วก็ให้เจ้าหน้าที่เตรียมข้อมูลก็เลยจะนัดกัน สิบสามนาฬิกาค่ะแล้วก็จะเริ่มพิจารณากันตั้งแต่ หก มิถุนาจนถึง สาม สิงหาคม หกห้า จากนั้น ห้า สิงหาคมกรรมาธิการจะตรวจรายงานก่อนเสนอกลับไปที่ที่ประชุมสภาพิจารณาวาระสองสามกำหนดพิจารณาวาระสองสามไปแล้วค่ะ สิบเจ็ดถึงสิบแปด สิงหาคม หกห้า นะคะเขาก็จะดูภาพรวมดูอะไรต่างๆเนี่ยนะส่วนงบกลาโหมจ้ะคุณยุทธพงศ์แกจองคิวใช่ไหมแกบอกว่าฟังจากการอภิปรายวาระที่หนึ่งของกลาโหมแล้วเนี่ยถูกท้วงติงมากโดยเฉพาะงบจัดซื้ออาวุธเชื่อว่าในชั้นกรรมาธิการก็จะมีการถูกตรวจสอบอย่างเข้มข้นแน่นอน
ครับพูดถึงเรื่องของพรบงบแล้วต่อกันที่เรื่องอภิปรายไม่ไว้วางใจกันต่อเลยละกันนะครับฝ่ายค้านจะยื่นญัตติ
ค่ะ
สิบห้า มิถุนายนนี้นะตั้งเป้าถล่มนายกแล้วก็รัฐมนตรี หก คน เมื่อวานนี้คุณสุทินคลังแสงสสมหาสารคามพรรคเพื่อไทยในฐานะประธานกรรมการประสานงานพรรคร่วมฝ่ายค้านหรือว่าวิปฝ่ายค้านให้สัมภาษณ์ถึงการประชุมพรรคร่วมฝ่ายค้านนะครับหารือเรื่องของการยื่นญัตติอภิปรายนะ จะมีการส่งรายละเอียดเพิ่มเติมวันนี้อีกรอบหนึ่ง เจ็ด มิถุนายนความคืบหน้าเนี่ยเตรียมไว้แล้วประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คาดว่าวันนี้ เจ็ด มิถุนายนก็จะครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากนั้น แปด มิถุนายนจะแถลงข้อสรุปให้สื่อมวลชนยืนยันจะยื่นต่อประธานสภาในวันที่ สิบห้า แน่นอนถามว่าสรุปเคาะแล้วใช่ไหมว่ามีใครบ้างนะครับคุณสุทินบอกว่าตอนนี้ยังไม่ยืนยันแต่ที่แน่ๆมีนายกกับรัฐมนตรีกระทรวงหลักแน่นอนอาทิกระทรวงคลังกระทรวงพาณิชย์เกษตรและสหกรณ์คมนาคมสาธารณสุขอย่างไรก็ตามทั้งหมดจะถูกคัดกรองอีกครั้งช่วงเย็นวันนี้นะครับคาดว่าจะมีจำนวน ห้าถึงหก คนน้อยกว่าการอภิปรายครั้งที่ผ่านมาแต่เวลาที่เหลือยังมีข้อมูลงอกขึ้นเรื่อยๆยังไม่ขอสรุปเนื่องจากยังเสียดายหลายเคสข้อกล่าวหาที่รวบรวมตอนนี้อาทิหนึ่งความล้มเหลวในการบริหารราชการแผ่นดิน สอง การทุจริตหาผลประโยชน์เอื้อตนเองและพวกพ้อง สาม กระทำผิดกฎหมายและผิดจริยธรรมของความเป็นนักการเมือง สี่ นโยบายที่แถลงต่อสภาไว้ไม่ทำหรือทำแล้วล้มเหลว เบื้องต้นคาดหวังว่าจะได้รับเสียงโหวตไม่ไว้วางใจเนี่ยมากน้อยแค่ไหนคุณสุทินบอกว่าไม่ได้คาดหวังเอ่อไม่ได้คาดหวังมือในสภานะเพราะหากคาดหวังได้ก็คงไม่มากเพราะเป็นช่วงปลายเทอม การลงคะแนนจึงคิดว่ามีทั้งขาไปขามาขาไปอาจจะเป็นคนของเราที่ไปบ้างตามที่ทราบอันนี้น่าจะหมายถึงงูเห่านะเพราะเขามีเป้าหมายของเขาแล้วส่วนคนทางนู้นก็อาจจะมีมาเติมเราบ้างก็ต้องดูกันไปอีกระยะหนึ่งฉะนั้นวิธีการทำงานฝ่ายค้านไม่ได้คิดหวังพึ่งใครเราคิดว่าตัวเราเองควรยืนให้แน่นอภิปรายดีมีคุณภาพสสก็คงเห็นด้วยรวมไปถึงประชาชนที่เห็นด้วย ส่วนเศรษฐกิจไทยเนี่ยจะมีมาอภิปรายกับฝ่ายค้านด้วยหรือไม่ยังไม่แน่ใจที่ผ่านมาเคยคุยกันคิดตรงกันแต่จะถึงขั้นลงมือปฏิบัติหรือไม่เขาอาจจะมีหลายเรื่องหลายปัจจัยนะแปดมิถุนายนนี้จะประสานไปยังเศรษฐกิจไทยหรือไม่ก็คงไม่ถึงขั้นนั้นเบื้องต้นแปดมิถุนายนก็คือทำเรื่องญัตติให้จบเตรียมยื่นประธานสภา ส่วนการที่เศรษฐกิจไทยจะเสนอตัวอภิปรายหรือไม่เนี่ยคุณสุทินบอกว่าตนเข้าใจเพิ่งจบการพิจารณางบประมาณยังไม่ได้คุยกันบางคนอาจจะยังเหนื่อยกันอยู่ครับ
ส่วนคุณชาดาไทยเศรษฐ์เนี่ยออกมาขอโทษแล้วนะคะ แกบอกแกไม่ได้ตบ ไอตอนรายงานข่าวบอกว่าแกยกเงื้อมือมาแต่คุณณัฐวุฒิเนี่ยแกป้องมือเอาไว้จากการอภิปราย
อืมอืม อืม อ่า
เพราะว่าคุณณัฐวุฒิจากพรรคพรรคชาติไทยพัฒนาเนี่ยไปบอกว่าบอกท่านประธานว่ามันมีคนแซงคิวกันไม่ไม่ตามคิว
ชาติไทยพัฒนา อ่า
แล้วก็คุณชาดาไทยเศรษฐ์แกก็เลยเดินไปเคลียร์ปรากฏว่าคุณณัฐวุฒิแกก็เอาโทรศัพท์ให้ดูให้รายชื่อเนี่ยมันไม่มีรายชื่อคุณชาดา ว่ากันว่าช่วงนั้นน่ะนักข่าวส่งคลิปมาให้อุ้ยนักข่าวจะโดนไหม
อ่า อืม
คือมันจะคลิปช่วงหนึ่งหายไปอะค่ะไอเหตุการณ์ตรงนี้แหละที่ว่าเล่าลือต่อกันมานะคะ
อืม
มีทั้งการยกมือจะตบแต่ว่าคุณณัฐวุฒิเนี่ยเอามือไปกันไว้ แล้วก็มีเรื่องของการขว้างโทรศัพท์ของคุณณัฐวุฒิลงพื้น คุณชาดาออกมารับอะค่ะว่าขว้างโทรศัพท์จริง แต่ไม่ได้มีเรื่องของการตบแกโพสต์ใน Facebook กันนะคะ แล้วก็ยืนยันด้วยว่าไม่ได้แซงคิว เพราะว่าส่งชื่อคิวอภิปรายต่อกรรมการประสานงานพรรคร่วมรัฐบาลและฝ่ายค้านไปแล้ว แล้วก็ขอโทษคุณณัฐวุฒิด้วยนะคะ เจ้าตัวยืนยันว่าไม่ได้แซงคิวและไม่ได้ตบแต่ขว้างโทรศัพท์จริง ทำไมต้องโกรธก็บอกเขาเคลียร์กันแล้วกับคุณจารึกศรีอ่อนอะว่าเคลียร์กับท่านตอนอภิปรายดูจากคลิป วันแรกจะอภิปรายผมถูกขอให้กันวันสุดท้าย ผมก็ถามสสจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ว่าคุณสุทินคลังแสงจะสรุปกี่โมงสสจุลพันธ์บอกว่ายังไม่ได้อภิปรายคนสุดท้าย ผมถามเวลาท่านบอกว่าประมาณสี่ทุ่ม ผมก็เลยยื่นชื่อไปก็ได้รับการอภิปรายอะไรไปเรียบร้อยแล้ว ยืนยันนะคะว่าไม่ได้แซงคิว ส่วนกรณีคุณณัฐวุฒิที่ยื่นโทรศัพท์ให้ดูเนี่ยเข้าใจว่าชี้หน้าไง หลานผมที่เป็นสสบอกว่าท่านไม่ได้ชี้หน้า อันนี้ก็คือผิดเต็มๆ คือเอาโทรศัพท์มาแล้วก็ปาทิ้งนะคะ
ครับ
แต่ไม่ได้ตบนะ ไม่ได้ตบ แล้วก็ชื่นชมคุณณัฐวุฒิด้วยที่ไม่ออกมาพูดให้เรื่องราวมันใหญ่มันโตนะคะ ก็ต้องขอบคุณแล้วก็ต้องขอโทษคุณณัฐวุฒิด้วย
ครับจบลงด้วยดีนะครับ
ค่ะ
วันนี้หมดเวลาของรายการแล้วนะครับขอบพระคุณสำหรับสำหรับการติดตามรับชมลากันไปก่อนพบกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ